88FISHINGCAMP ตกปลาเดินป่ามือสองญี่ปุ่น สวัสดีครับ ตัวนี้เป็นรอกหยดน้ำของเกาหลีนะครับ TAILWALK นะฮะ TAILWALK เป็นของเกาหลี นะครับผม รอบ 7.3:1 นะครับ รอบสูงมากนะครับ หมุนซ้ายนะครับ แขนเป็นคาร์บอน นะครับ Kevlar คาร์บอนนะครับ เป็นลาย Kevlar นะครับผมนะตัว star นะครับ แบบนี้นะฮะ ก็เป็นรอกตีเหยื่อปลอมนะครับนะตัวนี้ขายให้ในราคาที่ถูกๆเลยนะครับ เอาไปตีเหยื่อปลอมเล่นนะฮะ นะครับ ก็สภาพมีริ้วรอยนะครับ มีริ้วรอยนะครับ ริ้วรอยใช้ได้เลยนะครับ 11 ลูกปืน นะครับ 11 ลูกปืนนะ high speed เดี๋ยวนะ ความจุสาย ส่วนใหญ่แล้วก็ประมาณ 100 เมตรนะครับ ความจุสายนะครับ spool เป็น spool ตื้นนะ ตัวนี้เป็น spool ตื้นก็เล่นสายโหลดนะครับ สายโหลด สายเล็กนะครับ สาย lead สายเล็กๆที่มันโหลดมาแล้วนะครับ โอเคเลยนะครับนะ spool มันใหญ่นะครับ เจาะรูด้วยนะครับ นะ เดี๋ยวผมถอดให้ดูแบบละเอียดละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวดูท้ายคลิปนะครับผมนะ ครับริ้วรอยก็พอสมควรนะครับรอกก็ใช้งานได้ปกตินะครับ หมุนลื่นปกติเลยนะครับ ครับ ก็เอาไว้ให้เด็กหัดตกหัดตีได้นะครับ รอกแบบนี้นะครับผมนะ ไม่ต้องกลัวมันจะพังมันจะเป็นรอยเป็นอะไรพวกนี้นะครับ ให้เด็กๆเล่นได้นะครับ ตัวนี้ มาดูตัวนี้กันบ้างนะครับ ตัวนี้สภาพแบบลุยมากนะครับ ลุยเหลือเกินฮะหายหมดเลยโลโก้นี่ นะครับ แขนดีหน่อยนะครับ เป็นคาร์บอนนะครับ นะพิมพ์ลายคาร์บอนมาสวยนะครับ แขนถือว่าสวยนะครับ งุ้มด้วยเห็นนะแขนงุ้มสวย นะฮะ ก็เอาแขนไปทำเป็นอะไหล่สำหรับใส่ตัวอื่นก็ได้นะครับ ถ้าเบื่อตัวนี้ นะครับ รอกลื่นมากนะครับ หมุนซ้ายด้วยนะครับ โคตรลื่นนะครับ11 ลูกปืนเนี่ยไม่ให้ลื่นได้ไง <laughs> จริงไหม นะ ดูนะสภาพพวกนี้ก็เก่าๆนิดนึงนะครับ ก็ไปล้างเพิ่มเติมเอานะครับ อันนี้ขายแบบตามราคาให้เลยนะครับผม นะเพราะว่าล้างไม่ทันจริงๆ บอกตรงเลยว่าล้างไม่ทันจริงๆนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวนะเปิด ชุดนี้ลืมไปละ อ่ะบิดลง นะครับ ดึงออกนี่นะครับ มีลูกปืนอยู่นี่นะครับ สวยใส นะฮะ ถอดชุดนี้มา นี่นะครับ ดู ฝั่งนี้ก่อนห้องเครื่องนะฮะนะครับ ก็โดยรวมแล้วก็ถือว่าโอเคนะ ภายนอกจะหนักๆไปนิดนึงนะครับ นี่ชุดลูกปืนนะครับผม ชุดสปูน ตัวนี้ก็เอาไว้ปรับ หน่วงนะครับ ปรับระดับได้ตรงนี้เลยนะครับ ถอดออกมาปรับนะฮะ ปรับจากภายนอกไม่ได้นะครับ ต้องถอดออกมาปรับ นะครับ ใส่สายเบอร์อะไรแล้วก็ปรับไปตั้งไปนะครับ จากนั้นก็ประกอบกลับคืน ที่นะครับ บิดล็อกนี่เรียบร้อยนะครับ พร้อมลุยนะครับสายลุยหมุนซ้ายจัดไปครับผมตัวนี้ หล่อๆเลย สภาพแบบ นิดหนึ่งแค่นั้นเองนะครับแต่การใช้งานนี่ปกติเลยนะครับเช็คเบรกหน่อย โอ้แน่นใช้ได้นะครับ 3-4 โลนี่เอาอยู่นะฮะ นะ ช่อนชะโดนี่มาเลยนะครับจัดไป นะครับสำหรับมือใหม่นะครับใครอยากลองรอกเบสรอกหยดน้ำนะครับตัวนี้ คุ้มค่าแน่นอนนะครับผมลุยลุย ลุยเลยนะฮะได้แขนแต่งมาด้วยนะครับเบื่อถอดเอาแขนไปใส่กับตัวอื่นได้อีกนะครับ นะฮะ น็อตนี่ก็สามารถถอดเปลี่ยนได้นะนี่ถอดตรงนี้ได้เลยนะครับ มันทำมาเพื่อให้แบบพร้อมให้เราแต่งโดยเฉพาะเลยนะพวกนี้นะครับ